เรื่องในวังสวัสดีค่ะ ยังคงเล่ากันไม่รู้จบนะคะสำหรับเรื่องราวของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานอันสร้างคุณประโยชน์ให้กับปวงชนชาวไทย และนอกจากนั้นค่ะ ก็ยังทรงเป็นแรงบันดาลใจให้กับประชาชนอีกหลายต่อหลายคนได้เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท เรื่องที่เราจะเล่าวันนี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องของประชาชนของพระองค์คนหนึ่งละค่ะ ที่ใช้เวลาทุ่มเททั้งชีวิตค่ะ เพื่อประโยชน์สุขแก่แผ่นดินเกิดและชุมชนที่ท่านอยู่อาศัย เพียงเพราะกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ว่า ฉันไว้ใจเธอ เรื่องเล่านี้เป็นของนายแพทย์บุญยง วงรักมิตรค่ะ อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่าน เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมทหารที่กองทัพภาคที่สาม ส่วนหน้าที่เชียงกลางในคราวนั้นเล่ากันว่ามีนายทหารเข้ามากราบบังคมทูลว่ามีทหารถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสนำตัวออกจากแนวหน้าไม่ได้ พระองค์ก็เลยเสด็จขึ้นเฮลิคอปเตอร์พร้อมสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ค่ะนายทหารที่โดยเสด็จก็ต้องคุ้มกันกันอุตลุดค่ะ เพราะว่าในระยะนั้นนะคะ ในช่วงนั้น เป็นช่วงเวลาที่เกิดสงครามคอมมิวนิสต์ด้วย แล้วก็ได้นำทหารที่บาดเจ็บค่ะ ออกมาจากพื้นที่ตรงนั้น นายแพทย์บุญยงเล่าว่าผมจำได้แม่นยำ ชื่อพลบินมาลิกา ถูกยิงไส้ไหล และที่โคนขาเสียเลือดมาก เดิมจะส่งตัวไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ แต่ไม่ไหวต้องมารักษาที่โรงพยาบาลน่านก่อน ชะตากรรมของพลทหารที่บาดเจ็บท่ามกลางสมรภูมิค่ะ จึงต้องขึ้นอยู่กับการช่วยชีวิตของคุณหมอท่านนี้ การนำพลบินมารับการรักษาทำให้ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าได้มีโอกาสเสด็จพระราชดำเนิน มาเยี่ยมทหารที่บาดเจ็บจากการสู้รบ ซึ่งสิ่งที่หมอและพยาบาลทำการรักษาโดยไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยเนี่ยล่ะค่ะ ความก็ทราบไปถึงพระเนตรพระกรรณ หลังเสด็จพระราชดำเนินก็ได้ให้สมุหราชองครักษ์ พลเรือเอก หม่อมเจ้า การวรรณดิต ดิศกุล นำหนังสือจากสำนักงานสมุหราชองครักษ์แจ้งว่าในหลวงทรงพอพระราชหฤทัยกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลน่าน และมีพระประสงค์ที่จะสนับสนุนเครื่องมือแพทย์และความต้องการอื่น นายแพทย์บุญยงก็ได้กราบบังคมทูลไปว่ามีอะไรบ้างที่ขาดแคลนทั้งเครื่องมือแพทย์และการขยายอาคารเพื่อรองรับผู้บาดเจ็บ หลังจากนั้นในหลวงก็ทรงมาเยี่ยมผู้บาดเจ็บจากการสู้รบที่โรงพยาบาลน่านอีกครั้งค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นายแพทย์ผู้อำนวยการหนุ่มก็ได้เข้าเฝ้ากราบบังคมทูล ถวายรายงานอย่างฉาดฉาน และสิ่งของพระราชทานก็ได้แก่เครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ เครื่องดูดเลือดและน้ำออกจากปอด เครื่องลมยาสลบ เครื่องปรับอากาศ สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะยังความปลาบปลื้มให้กับหมอหนุ่มเป็นอย่างมาก แต่ที่เหนืออื่นใดก็คือเมื่อพระองค์ท่านพระราชทานสิ่งของให้ แล้วก็ตรัสว่า เงินที่ขอไปนั้นฉันนำมามอบให้แล้ว ขอให้หมอดำเนินการก่อสร้างเองนะ ไม่ต้องผ่านราชการ ฉันไว้ใจเธอ นายแพทย์บุญยงเล่าว่าคำนี้ล่ะค่ะคำว่าฉันไว้ใจเธอ ใครได้ฟังแล้วจะรู้สึกอย่างไร ท่านเป็นกษัตริย์ เราเป็นหมอบ้านนอก โอ้โห ใจเราในเวลานั้น เมื่อพระองค์ท่านรับสั่งแบบนี้ ย่อมมีผลต่อการทำงานต่างๆมากมาย โดยไม่อาจบิดพลิ้ว นายแพทย์หนุ่มยังมีอันต้องสะดุ้งใจซ้ำเป็นคำรบสองค่ะ เมื่อทรงกำชับว่า สร้างเสร็จแล้วให้บอกด้วยนะ จะมาเปิด ซึ่งตรงนี้ค่ะนายแพทย์บุญยงเล่าว่า ผมยิ่งสะดุ้งมากขึ้น เพราะผมขอพระราชทานเงินไป สองแสนสี่หมื่น เพื่อใช้ต่อเติมอาคารไม้ ให้รองรับผู้ป่วยได้อีก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า คน เอาแค่พอใช้ได้ ไม่ได้คิดว่าจะทาสีด้วยซ้ำไป แต่พอพระองค์ท่านบอกว่าจะมาเปิด โอ้โห นึกไม่ออกเลยว่าจะต้องทำอย่างไร แต่ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลก็ลุล่วงไปได้ด้วยความช่วยเหลือของคนไข้รายหนึ่งค่ะ ในคราวนั้นนะคะก็มีคนไข้ซึ่งเขาพาลูกชายของเขามาค่ะ คนไข้ผู้นี้ค่ะ ชื่อว่านายทองจุนสิงหกุลค่ะ เขาเป็นผอ.กรมโยธา แล้วก็ถามว่าคุณหมอมีอะไรให้ช่วยเหลือก็ขอให้บอกผม คุณหมอก็เลยตอบทันทีเลยบอกว่ามีครับ มีแน่นอน ผมได้เงินพระราชทานมาขยายอาคารต้องเขียนแปลน ตอนนี้จะทำเป็นไม้แค่พอใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จมา ทีนี้เขาก็เลยช่วยเหลือค่ะ ในเรื่องของแบบแล้วก็หาช่างรับเหมามาทำให้อย่างดีเลย ยิ่งรู้ว่าเป็นเงินพระราชทานผู้รับเหมาถึงขนาดควบคุมดูแลการก่อสร้างเป็นอย่างดี ระหว่างการดำเนินงานก่อสร้างก็ได้ขอพระราชทานนาม ก็ได้รับพระราชทานนามอาคารใหม่ว่าพิทักษ์ไทย เป็นอาคารที่ใช้รองรับผู้บาดเจ็บจากการสู้รบต่อเนื่องมาอีกหลายปี แล้วก็ปีถัดมาค่ะ ภายหลังที่อาคารใหม่สร้างเสร็จแล้ว เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่จังหวัดน่านก็ได้กราบบังคมทูลเชิญในหลวง เพื่อทรงเป็นองค์ประธานในการเปิดอาคารศาลากลางจังหวัด และอาคารโรงเรียนราชานุบาล ทางจังหวัดก็เลยมาถามกับคุณหมออีกค่ะ บอกว่าจะกราบบังคมทูลเชิญ เพื่อทรงเปิดอาคารตึกพิทักษ์ไทยด้วยไหม คุณหมอก็พิจารณาแล้วก็เห็นว่าพระองค์ท่านเนี่ยต้องเสด็จถึงสองแห่งแล้ว ก็เลยตอบไปว่าคงไม่ต้องกำมัง แจ้งทางจังหวัดไปอย่างนั้น ปรากฏว่าหม่อมหลวงปีมาลากุลกรมวังผู้ใหญ่ค่ะ ท่านก็เลยมาบอกกับคุณหมอว่าในหลวงท่านฝากรับสั่งมาบอกว่าแล้วตึกฉันล่ะจะไม่ให้ฉันเปิดเหรอผมได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจเราไม่ได้เตรียมอะไรเลยท่านก็บอกว่าไม่ต้องเตรียมหมอมีป้ายไหมมีครับ หมอหาพรมมาผืนหนึ่งเพราะท่านจะประทับยืนทรงสุหลายส่วนอื่นๆจะจัดมาจากกรุงเทพแล้วก็หาสมุดอัลบั้มมาเล่มหนึ่งสำหรับทรงลงพระนามปรมาภิไธยนายแพทย์บุญยงก็เลยกล่าวว่าผมก็ทำอย่างที่แนะนำนั่นแหละเตรียมทุกอย่างเพียงชั่วโมงเดียวลงทุนเพียงแค่สามสิบห้าบาทค่ะก็คือซื้อสมุดมาเล่มหนึ่งนั่นเอง ครั้นเสร็จพิธียังทรงพระราชทานเงินอีก ห้าหมื่น บาทเพื่อซื้อของที่จำเป็นอื่นๆ คำของในหลวงนั้นก็มีความหมายกับนายแพทย์บุญยงทั้งชีวิตค่ะเมื่อพระองค์ท่านทราบว่ามีคนที่ได้รับบาดเจ็บกลางสมรภูมิพระองค์ท่านตัดสินพระราชหฤทัยเด็ดเดี่ยวที่จะไปพาตัวออกมาให้ได้ แน่นอนเหลือเกินว่าก็ต้องยากและเสี่ยง กว่าคนที่เป็นผู้ดูแลซึ่งเป็นคุณหมอคุณหมอเล่าว่าอย่างนั้นนะคะและความพยายามความเพียรของพระองค์ท่านนะคะทั้งสองพระองค์ทั้งล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถก็จะต้องเป็นความเพียรที่มากมายจริงๆเพื่อประสงค์นิกรของพระองค์นอกจากนี้ค่ะคุณหมอยังกล่าวอีกว่าพระราชดำรัสของพระองค์มีความหมายกับทั้งชีวิตของคุณหมอยิ่งถ้อยพระราชดำรัสว่า ฉันไว้ใจเธอก็ยิ่งทวีความหมาย ทุกวันนี้พระสุรเสียงของพระองค์ยังดังก้องอยู่ไม่มีวันลืมและจะจดจำตราบชั่วชีวิตจะหาไม่ นี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวของคุณหมอบุญยงผู้ใช้ชีวิตราชการที่น่านต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คุณหมอบุญยงกลายเป็นผู้อาวุโสที่คนน่านทุกระดับ ยอมรับนับถือเป็นผู้ที่ให้แนวคิดแนวทางพัฒนาแก้ไขปัญหาให้กับหลายองค์กรประชาคมน่านก็จึงเปรียบเสมือนโรงเรียนค่ะที่มีอาจารย์หมอบุญยงเนี่ยแหละค่ะเป็นครูใหญ่ในฐานะที่ปรึกษาอาวุโสประชาคมน่านนี่เป็นจริยวัตรที่คุณหมออีกหลายรุ่นได้เดินตามเส้นทางนี้เป็นแบบอย่างที่ดีงามนะคะมาจากอาจารย์หมอบุญยงนั่นเอง และเรื่องราวดีๆแบบนี้ค่ะเราจะนำกลับมาเล่ากันใหม่ในเรื่องในวังนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ